สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะขอเปิดรายการใหม่หนึ่งรายการมีชื่อรายการว่าชิมแหลกแบกพุง เราจะพาทุกคนไปชิมอาหารร้านต่างๆ กันนะคะ ดูสิว่าร้านไหนจะรักหรือร้านไหนจะรวง วิจารณ์กันแบบตรงๆไปเลย EP แรกจะไปประเดิมร้านไหน ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ EP แรกเราจะประเดิมด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามพูนนะคะ เนื่องด้วยว่าร้านนี้เคยปิดมาแล้วในช่วงโควิด2 ปี ซึ่งเราก็ตามหากันอยู่ตลอด เพราะว่าโหยหาและคิดถึงรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะคะ เปิดรอบนี้ติดตามมาเลยว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมมาแล้วก็สั่งเอาสั่งสั่งสั่งเข้าไป ทั้งเนื้อทั้งไก่ทั้งลูกชิ้นและเครื่องในสั่งไปให้หมดค่ะสั่งให้หมดทั้งร้านที่เย่ได้กินแล้วหลังจากการรอคอยมายาวนานถึง2 ปี วันนี้จะมาพิสูจน์ว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมเอาเล่กันนั้นนั้นทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้น เครื่องในผ้าขี้ริ้ว มีหมด มาถึงก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำนั้นแลตอนนั้นน้ำข้นคลักคลัก น้ำจำจดอ้อละเลียปากแผลบแผลบ ถึงเวลาของการชิมแล้วเอาก้นกวนเข้าไป กวนเข้าไปชิมน้ำซุปก่อนวับเข้า รสชาติไม้นั้น เอาวับเขาอีกทีหนึ่งลาว มันเค็มกลมกล่อมอร่อยว่าชาติเอาที่นี่มาชิมเส้นมังวับ ไม่ทันเกี่ยวที่อยากขอเลวพันปรือหวานเปรี้ยวเผ็ดขอบรสชาติเอาน้ำซุปมาราด โอ้ย มันฟินแล้ว ต่อไปมาถึงแบบน้ำกันมังนันตะเลสแหลกนานแล่ตะน้ำซุปนานละควบ ผันพรือล่ะ ไม่ต้องปรุงเลยสักทีนึง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย ยังไม่หมดเกี้ยวเหลานูเธอจิ้มน้ำจิ้มเขามาบ กรอบโรยน้ำจิ้มเขาร่อยมากเลยลงมาชิมแล่ตา แหล่ซีเกี๊ยวแต่นั้นเรื่องทอง จุ่มน้ำจิ้มเขาเหลาน้ำจิ้มไม่เคยพอเลยจริงๆลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นเนื้อเธอ ว่ามันเจียวหอมเละน้ำจิ้มก็เหมือนน้ำจิ้มเกี๊ยวนั่นแหละเธอว่ามันจังหวานโรยเปรี้ยวเผ็ดเค็มกรอบรสเอ้างับ เคี้ยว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 โอ้ยเนาะ บอกเลยว่าลูกเดียวไม่เคยพอกินตอนลาวด้วยลูกชิ้นเอ็นเนื้อนั่นพันพลือล่ะ กินเอ็มไม้นั่นเสไม้นั่นซาว่าไม่เอ็มเบื่อสังรอบบ้านลาว บอกได้คำเดียวเลยว่าทุกอย่างในร้านนี้อร่อยมากๆเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงยกให้เป็นร้านรักใครอยากที่ตามมากินร้านนี้อยู่ตรงข้ามพูนพ้นซอย5เปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นปิดวันอาทิตย์นะตัวเธอ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube NUNAN STYLE ชิมแหลกแบกพุงด้วยนะคะ